ตาผมเป็นตาแดงเป็นสร้างแต่อายุ3 ปี เป็นบ่เศร้าก็เลย เสีย อาการทางสายตาเป็นคนพิการทางสายตาเลยเป็นสร้างนี่เขาก็เอิ้นว่าเป็นสร้างตาเหลื่อมเป็นตาแดงเป็น เจ็บตานี่ล่ะ ชีวิตตอนนั้นก็ลำบากเติบอยู่ ใหญ่ขึ้นมาก็แนมหยังบ่เห็น เวลาสิย่างไปใส่มาใส่ก็ไปถือกอยู่ ใบมองที่เคยไป พ่อบ่มี พ่อหนีจากแล้วรู้จักว่าลูกตาบอดพ่อกันหนีเลย ชีวิต ก็ต้องเลยเฮ็ดเอาเองเบิดทุกอย่างเลยมาแต่น้อยๆ แล้วก็ไฟหนึ่งเขาบ่มีก็ไป เอาฟืนมาแต่ตารางมาหนึ่งเขาอยู่เทิงเฮือนจุดไฟเองจุดไฟที่หนึ่งเขาแรงกิน ยามมื้อเช้าบ่ได้หนึ่งแม่หนึ่งไว้ ยามมื้อแลงหนึ่งเขาทาแม่ แม่มาให้เพิ่นได้กิน ซ้ำที่ทาเขาสุกก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นไปจักตอกเขาไว้แต่ขายให้เขา บ่ต้องมีไผสอนกับคำเอา บ่ทุกข์กับบ่ท้อก็อยู่ได้ ก็อยู่เพื่อว่าได้เกิดมาร่วมโลกเพิ่นก็อยู่เพื่อว่าเกิดมาแล้วก็ต้องอยู่ หมู่เพิ่นพาอยู่จังใดก็อยู่จังคั่นถึงแม้เฮาเหลียวบ่เห็นฟ้าก็อย่า เฮาก็อยู่ตามภาษาสัตว์โลก